อ่ะสวัสดีครับนะวันนี้อยู่ผมเนทออโต้นะครับอยู่กับผมอยู่กับรถสวยนะครับวันนี้มาอัปเดตนะครับคลังสต็อก TOYOTA REVO ครับนะเป็น Revo Prerunner นะครับเป็นตัวสูงทั้งหมดเลยนะรถด้านหลังของผม นะครับนะส่วนใหญ่จะเป็น สี่ ประตูออโต้นะครับเครื่อง สองจุดสี่ รุ่น E นะครับปีก็จะเป็นปี สองพันสิบเก้า ทั้งหมด นะครับใครอยากได้รถสวยๆ ตัวสูง สี่ ประตูออโต้ผ่อนน้อยๆ แปดเก้าพันนะครับห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะนะคันแรกนะครับคันนี้เขาเรียกว่า Revo Prerunner นะครับคันนี้เพิ่งซื้อเข้ามาใหม่เลยนะเอามาเมื่อวาน นะครับคันนี้เป็น สี่ ประตู Prerunner ตัวสูงเกียร์ออโต้นะครับเลขไมล์สามหมื่น เลขไมล์สามหมื่นครับคันนี้นะครับแล้วรู้ว่าอะไรไหม ราคาครับ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะพี่ๆครับนะ TOYOTA REVO สี่ ประตูออโต้นะครับตัวสูงไมล์สามหมื่นนะครับคันนี้เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับรีบมาจับมาจองได้เลย นะครับส่วนคันนี้นะครับ เป็น Revo สี่ ประตูออโต้เหมือนกันคันนี้ได้ปี สิบเก้า เหมือนกันนะครับแต่คันนี้ไมล์ห้าหมื่นนะครับอ้าวเริ่มตกใจแล้วดินะทำไมไมล์น้อยนะผมบอกเลยว่าเป็นรถสำรองหน่วยงานเป็นรถสำรองหน่วยงานนะครับไมล์สามหมื่นไมล์ห้าหมื่นนะครับเป็นหน้าหล่อหน้า Rocco แบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับหน้าหล่อหน้า Rocco แบบนี้ทั้งหมดเลยออปชั่นเหมือนกันภายในเหมือนกันนะจะได้เป็นเบาะหนังนะครับวิทยุเป็นแบบ manual นะแอร์ manual เกียร์ออโต้ นะครับเบาะเป็นแบบ manual เหมือนกันไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะเป็น สองจุดสี่ รุ่น E นะครับคันนี้ไมล์เพียง ห้าหมื่น กิโลนะครับขายราคาเท่ากัน สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท นะครับส่วนคันนี้นะครับแปลกกว่าเพื่อน แปลกกว่าเพื่อนเพราะคันนี้เป็นตัว Smart Cab Prerunner Smart Cab Prerunner คันนี้นะครับไมล์ห้าหมื่นเก้า อ่าตกใจเดี๋ยวไมล์ห้าหมื่นเก้านะครับ สี่ประตูราคา สี่เก้าห้า คันนี้ Smart Cab Prerunner ราคา สี่ห้าเก้า diff กัน สี่หมื่น นะถ้าเพิ่ม สี่หมื่น ได้ สี่ ประตูนะครับถ้าประหยัด สี่หมื่น ได้ Smart Cab นะครับฝากไว้ด้วยนะคันนี้ไมล์ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ Revo หน้าหล่อ หน้าโคตรหล่อเลยคันนี้นะครับรถสวยๆนะครับรถเดิมทุกคันนะครับเรามี warranty ให้นะครับมีบริการหลังการขายให้นะมีประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้หนึ่งปีนะครับสำหรับรถทุกคันเลยแล้วก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้หนึ่งปีนะครับที่นี่ก็คือบริษัท Thorauto สาขาสองนั่นเอง นะครับส่วนคันนี้ก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกันไมล์ห้าหมื่นอีกแล้วครับ ไมล์ห้าหมื่นอีกแล้วครับไมล์แท้ประวัติศูนย์เอาช่างมาตรวจได้เลยนะรถบริษัททุกคันนะครับสามารถนำแบบ ผู้เชี่ยวชาญแล้วกันนะผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบได้นะครับเพราะว่าผมเคยขายรถแล้วแบบลูกค้าไม่มั่นใจพาผู้เชี่ยวชาญมาตรวจใช้กล่องใช้เครื่องเสียบแล้วยังไงก็เกรด A ครับนะการันตีเลยนะครับคันนี้ไมล์ห้าหมื่นเป็นการราคาเสนอขายคือ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับ รีโวหน้าหล่อ นะครับส่วนคันถัดมานะครับคันนี้ ก็ต้องบอกว่า ราคาจะประหยัด กว่าชุดนั้น นะครับ ราคาจะประหยัดลงกว่าชุดนั้นนะครับ เพราะว่า สอง คันนี้นะครับ TOYOTA REVO สอง คันนี้ Prerunner สี่ ประตูออโต้นะครับ เลขไมล์จะขยับขึ้นนั่นเองนะครับ จากไมล์สามหมื่น ห้าหมื่น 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 นะครับ มาเป็น หนึ่งแสนนะครับ ได้ TOYOTA REVO นะ สี่ ประตู Prerunner เกียร์ออโต้นะครับ จริงๆแล้วรถอะทุกคันอะเหมือนกันหมด แล้วแต่ว่าใครถูกโฉลกกับเลขไหนนะ ชอบแบบไหนนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ ผมบอกเลยว่ารถอ่ะ อันนี้คือรวมสต็อกนะ จริงๆยังไม่หมดนะสำหรับ TOYOTA REVO มีอีกนะ มีอีกพอสมควรเลยนะครับ อันนี้คือส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ กี่คันหนึ่งสองสามสี่ห้าหก นะครับนะ ประมาณนี้ในคลิปนี้นะครับ ก็ไล่ให้ดูนะ รถเราไมล์เริ่มต้นที่ สามหมื่น นะครับ ไมล์เริ่มต้นที่ สามหมื่น นะครับ กับ TOYOTA REVO นะเขาเรียกถ้าชื่อเต็มเลยนะ ผมเรียกชื่อเต็มให้ฟังเลย TOYOTA REVO Prerunner สองจุดสี่ อี นะครับ ปี สองพันสิบเก้า ไมล์เริ่มต้นที่ สามหมื่น นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ สี่แสน นะครับ ราคาแม็กซ์สุดคือ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท นะครับ แล้วแต่เลขไมล์ แล้วแต่ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ ในคลิปนี้นะครับ แน่นอนอยู่แล้วสำหรับลูกค้าที่ชมคลิปนี้นะครับ จะได้ของแถมไปนะครับ จะเป็นกล้องบันทึกหน้าหลัง หรือจะเป็นพรมกระดุม diamond cut ก็สามารถเลือกเข้ามาได้เลยนะครับ ผ่านช่องทางออนไลน์ของเรานะครับ ตามที่เขาขึ้นไว้ด้านล่างตรงนี้นะไม่ว่าจะเป็นเบอร์ติดต่อนะครับ ไลน์ แอดนะ YouTube Facebook อะไรต่างๆนะครับ สามารถทักเข้ามาคุยกันได้นะครับ ผมบอกเลยว่าเครดิตดีฟรีดาวน์มีเครดิต หนึ่ง เดือนขึ้นไปก็ฟรีดาวน์นะครับวันนี้มาอัปเดตคลังสต็อก TOYOTA REVO ให้พี่ๆได้ดูกันนะผมบอกเลยว่าโคตรคุ้ม ไม่มีที่ไหนขายถูกเท่าที่นี่แล้วกับ TOYOTA REVO หน้าหล่อนะสำหรับนะใครที่สนใจรถพวกนี้นะครับ หรือว่าอยากดูรุ่นอื่นๆนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็คลิปหน้านะครับ จะมีน้องมาอัปเดต รถหลาย ๆ รุ่นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ Vios Civic Accord ซี เอช อาร์ อะไรต่างๆ แต่วันนี้ main ผมมันมารถกระบะนะครับผมก็เลยต้องจัดรถกระบะให้เลย อย่าลืมนะครับพี่ ๆ ครับ นะบริษัท Thorauto สาขาสองนะอยู่สุวินทวงศ์ซอยหนึ่ง นะครับอยู่สุวินทวงศ์ซอยหนึ่งใกล้สี่แยกมีนบุรีนะครับบริษัท Thorauto สาขาที่หนึ่งอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์นะครับสุวินทวงศ์หกสิบอันนี้คือสุวินทวงศ์ซอยหนึ่งทับหนึ่ง นะครับผ่านไปผ่านมาเจอแน่นอนนะครับ ตามป้ายนะที่ขึ้นโชว์ด้านบนรูปค้อนเบอร์โทรศัพท์พี่ติดต่อมาเลยนะพี่ได้ของแถมแน่นอนนะสำหรับวันนี้นะผมเนท Thorauto นะครับต้องขออนุญาตลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ